กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบอย พระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่243นะ บอย พระรองก็มี พระเครื่องนะครับวัตถุมงคลมาให้ ทุกท่านได้รับชมอีกเหมือนเดิม ชุดนี้จะเป็นงานเลี่ยมซะเยอะเลยนะพี่ๆก็ หลายเกจิอยู่นะวันนี้คะมานะครับ พี่ๆดูสวยดูชอบดูถูกใจนะครับ นี่เลย0655864932นะ ถ้าดูชอบดูถูกใจถูกราคาแล้วนะ โทรมาหรือแอดไลน์มาพี่ๆ บอย พระรองมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอแค่พี่ๆรับจริง รับจริงปิดไปได้เลยพี่ๆมีค่าส่ง50 บาทนะครับ มีค่าส่ง50 บาทส่งโดยไปรษณีย์ไทย ก็ต้อง นี่นะขอบคุณทุกๆท่านเลยที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะ วันนี้มีอะไรมาให้ชมนะครับ เอาพระกล่องก่อนพี่ๆเนี่ยชุดเลี่ยมนี่ก็มีกล่องนะพี่ๆมีกล่องทั้งนั้นเลยมีกล่องทุกองค์ อันนี้จะเป็นยอดธงอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะ นี่ยอดธงรุ่นแรกหลวงพ่อพัดพี่ นี่อันนี้เป็นยอดธง ลงยาเขียวนะครับ นี่จมูกดีๆ นี่นะครับข้างหลังเหมือนจะเป็นเพ้นท์นะพี่ๆเหมือนเพ้นท์ทาเพ้นท์สีนะ อันนี้เลขโค้ดน่าจะ เดี๋ยวนะส่องมองไม่เห็นเลย มันไม่ได้ทำกระไหลนะ218นะพี่ๆมันไม่เหมือนทำกระไหลนะอันนี้เหมือนเอาสีมาทับ เพ้นท์ทับ มันก็เลยจะ ส่องยากๆนิดนึงเพ้นท์เป็นหนุมานด้วยพี่ๆจะมีทั้งเห็นเป็นหนุมานแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่นะครับ นี่ยอดธงใครชอบเหรียญสไตล์นี้นะคลาสสิกดีเหมือนกันนะเป็นยอดธงรุ่นแรก ยอดธงองค์นี้เอา100 เดียวพี่ๆนี่หลวงปู่พัด100 ปีนะครับยอดธง101 ปี ยอดธง101 ปี อันนี้จะเป็น ท้าวเวสนี่เนื้อนวะพี่ๆนี่ได้เนื้อนวะมา ว้าวสวยไหมพี่ๆนวะยาแดง นี่ข้างหลัง อันนี้เป็นเหมือนทำเหมือนเอาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกระไหลนะพี่ๆเหมือนเอาสีมาเนี่ยกระไหลทาทองเหมือนทาเงินอันนี้เหมือนทาเงิน นี่โอ้โห อันนี้หมายเลข240พี่ๆอันนี้ปี65หลวงพ่อพัดเนื้อนวะนะพี่ๆนวะยาแดง นี่สวยๆเลย อันนี้เอา นี่นะครับเอา110 บาทพี่ๆเนื้อนวะ ชอบก็ค่อยปิดไปนะพี่ๆนี่ถูกใจปิดไปได้เลยเอา110 บาท110 ลองดูพี่ๆไอ้พระกล่อง3องค์นี้จะเช่ามาต่างหากกับชุดนี้นะเช่ามาคนละชุด พี่ๆชอบก็ค่อยเอาไปนะ อันนี้หลวงปู่เฮงหลวงปู่เฮงน่าจะมีองค์เดียวนะพี่ๆนี่แหละมีกล่องนี้แหละเสาห้ารวยพญาไก่นะครับ ปี64หลวงปู่เฮงประภาโสอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆทองแดงผิวรุ้ง นี่เดี๋ยวดูจมูกกัน จมูกสวยๆเลยพี่ๆหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ นี่ข้างหลังเป็นไก่ ปี64นะพี่ๆหมายเลข1502นี่มีถุงเงินถุงทอง ใครชอบเหรียญสไตล์เปื่อยๆคลาสสิกแบบนี้นะครับ ได้เป็นของหลวงปู่เฮงนะพี่ๆมีองค์เดียวนะปู่เฮง บอยพระรองเอา70 บาทนะพี่ๆเอา70 บาท ชอบปิดไปพี่ๆ หลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ ต่อไปจะเป็นงานเลี่ยมแล้วพี่ๆใครชอบสมเด็จมีมาองค์เดียว อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพัดนะ มีกล่องนะพี่ๆเดี๋ยวหาดูก่อนกล่องชื่อรุ่นอะไร นี่ชื่อรุ่นพัดพันล้านนะพี่ๆ เหมือนเขาเคลือบนะเหมือนเคลือบชะแลกนะพี่ๆคลาสสิกดี นี่นะ นี่ ฝังตะกรุด1ดอก คลาสสิกดีพร้อมเลี่ยมไมคอนนะพี่ๆเลี่ยมไมคอน นี่อันนี้ปีไหนปีน่าจะปี64นะ ปี64พี่ๆ นี่พัดพันล้าน เลี่ยมไมคอนมีกล่อง เอาไป130พี่เอาไป130นี่130บวกนิดเดียว คุณน้าหลายท่านก็ถามนะว่าบอยพระรองมีกำไรหรือเปล่านะครับ เห็นแบ่ง110 บาทมั่งนะครับ120มั่ง130มั่งแล้วแต่ทุนนะพี่ EP ก่อนแบ่ง110 บาท ก็มีนะพี่ๆแต่มีไม่เยอะหรอก ก็พอได้แบ่งกันนะครับ บางวันได้ถูกก็ขายถูกนะครับบางวันได้แพงก็ ขึ้นมาหน่อยก็ขายแพงขึ้นมาหน่อย พี่ๆน่าจะเข้าใจนะครับแล้วแต่ต้นทุน นี่ครับ เราอาศัยว่าได้จาก เขาเรียกว่าได้จากคนที่เขาซื้อมาเยอะๆอ่ะพี่ๆถ้าไปเดินซื้อเองบางทีไม่ได้ราคานี้นะพี่ๆบางทีถ้างานเลี่ยมนี่ต้องมี200นะ250นะครับเฉพาะค่าเลี่ยมนี่ก็100แล้วบางที่150นะครับ นี่ถือว่าซื้องานเลี่ยมแล้วกันพี่ๆโอ้โหรุ่นนี้สวยนะดูพี่ๆดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ แกะดีมากรุ่นนี้นะเป็นเสมา เสือคาบดาบอ๋อนี่เสือคาบดาบ100 ปี ถ้า100 ปีก็ต้องปี63เด้เฮ้ย6นี่ออกอะไรอ่ะ อ๋อเป็น65เหรอ อ่ะนี่65นะนี่มีกล่องนะ เสมาเสือคาบดาบข้างหลังเป็นเสืออันนี้นะ ปี64ไอ้กล่องมันตรงหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็กล่อง100 ปีนะ เนี่ยพี่ๆ เนี่ย เสือคาบดาบ100 ปีเนี่ยอันนี้ปีกล่องเป็นปี65ตัวเหรียญเป็นปี64ใครรู้บอกหน่อยนะ อันนี้หมายเลข322พี่ๆแต่พระแท้แน่นอน ข้างหลังเป็นเสือ2ตัว น่าจะเป็นเนื้อสัตตาด้วยเนี่ยสอเสือ อ่ะหรือว่าโค้ดสอเฉยๆน่าจะเนื้อสัตตานะไม่น่าจะเนื้อทองแดงหรอก เอาไป130 EP นี้องค์ละ130นะพี่ๆตั้งราคาเดียวเลยนะ เฉลี่ยไปนะครับบางองค์ผมก็ซื้อมาเบียดเบียดนะบางองค์ก็ ซื้อ มา หย่อนหน่อยก็เอามาเฉลี่ยกำไรเอานะครับ นี่นะเอา130ผมว่าเช่าได้แหละ อาจจะไม่ถูกที่สุดนะพี่ๆแต่ก็ผมก็ว่ามันไม่แพงเท่าไหร่นะพระเลี่ยมราคานี้นะครับเลี่ยมสวยๆด้วย อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆจำปี วัดห้วยด้วนปี65รุ่นอุดมทรัพย์นะพี่ๆมีกล่องเหมือนกันเดี๋ยวหากล่องให้ก่อน เดี๋ยวไล่ดูกล่องให้ นี่รุ่นอุดมทรัพย์พี่ๆปี65เป็นหน้ากากนะ เนี่ยหน้ากากอะไรไม่รู้นะครับ หน้ากากอัปปาก้าไม่อัปปาก้าก็เงินแหละพี่ๆสองอย่าง นี่ หมายเลข104นี่รวยๆนะครับถุงเงินถุงทอง รวยๆเอาไป130พี่ๆนี่ ลองดูนะ130ถูกใจถูกราคาก็ค่อยเอาไป แล้วก็อันนี้เป็นเสมาลงยาลายธงชาติ อันนี้ก็หลังเสือเหมือนกันนะพี่ๆนี่กระไหลเงินรุ่นชนะภัย กระไหลเงินรุ่นนี้สวยนะ นี่กล่อง อันนี้กล่องเขา รุ่นชนะภัยอันนี้ปีอะไรเอ่ย ข้างล่างเป็นหนุมานนะ นี่หลวงปู่ยิ้มเป็นกระไหลเงิน1089นี่ลงยาลายธงชาติพี่ๆท่านไหนชอบ เอาไป130เหมือนกันนะครับ130จมูกดีนะจมูกสวยเลยองค์นี้ แล้วก็หลวงพ่อพัดองค์สุดท้ายของ EP นี้ อันนี้จะเป็นหน้าเทพหน้ายักษ์หน้าเทพนะครับเจ้าสัวมหาเศรษฐี อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ ทองแดงหรือ ชนวนเนี่ยน่าจะเป็นทองแดงนะ นี่หน้ายักษ์ต่อโคตรคอระฆัง ข้างบนเนี่ย ข้างหน้าเป็นหน้ายักษ์ข้างหลังเป็นหน้าเทพนะครับ อันนี้หมายเลข192พี่ๆ192อันนี้ก็130 130นะเดี๋ยวดูกล่องก่อนมีไหม เดี๋ยวตกสำรวจนะครับ กล่องไปไหนแล้ว อ๋อนี่เจอแล้ว นี่ มีกล่องพี่ๆ เป็น130นะ นี่หลวงพ่อพัดมีแค่นี้นะพี่ๆหมดแล้ว ต่อไป ใครรอหลวงปู่คีบอยู่ ได้มาองค์เดียว EP นี้ มีกล่อง นี่นะหลวงปู่คีบรุ่นมหาอำนาจพี่ๆรุ่นมหาอำนาจ เป็น ยาน้ำเงินนะพี่ๆจมูกสวยเลยยาน้ำเงินฝังพลอย ยาน้ำเงินฝังพลอยสังกติ เป็นเนื้อ แบล็คโรเดียมนี่แบล็คโรเดียม หมายเลข98ผมว่าชักจะไม่ดีแล้วนะ แกะออกเลยว่ะ <laughs> นี่มันมองไม่ชัด นี่เลี่ยมกรอบใหม่ๆเลยนะพี่ๆEP ก่อนบอย พระรองก็แกะออกนี่หว่าลืมไป <laughs> ขออภัยด้วยนะพี่ๆนี่98ชัดแจ๋วเลยทีนี้เป็นหนุมานนะเมื่อกี้หลังเสือนี้เป็นหลังหนุมานหลวงปู่คีบนะนครพนมพี่ๆมีองค์เดียวนะหลวงปู่คีบเอา130พี่ๆ130ชอบปิดไปพี่ๆ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับพร้อมเลี่ยม หลวงปู่โต๊ะ วัดถ้ำสิงโตทอง อันนี้เป็นหลังแบบนะพี่ๆโอ้จมูกโด่งปี๊ดเลยพี่ๆนี่จมูกสวยๆเลย ฝังพลอยเม็ดหนึ่งสังกติ ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยโค้ดอะไรเนี่ยโค้ดมีเหรอ แล้วก็โค้ดภาษาจีน หมายเลข58นะพี่ๆเป็นแบ็คโรเดียม ลงยาเหลืองฝังพลอยองค์นี้ก็130นะน่าจะมีกล่องอยู่เดี๋ยว นี่กล่องเป็นกล่องกระดาษสวยๆเลยรุ่น มหาชนะจน130นะสวยนะพี่จมูกดี ต่อไป อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธพี่ๆอันนี้ใครรอหลวงพ่อรวยอยู่ วัดมาบตาพุธนะครับ นี่หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธเหรียญเจริญพรล่างพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อชนวนด้วยเนี่ย จมูกโด่งสวยเลยพี่ๆจมูกโด่งสวยเลย โคตรสลา สองตัวเลยนะสลาซ้ายขวาเลย หมายเลข36น่าจะเป็นเนื้อชนวน นี่ชนวนนะชอช้างพี่ๆนี่ชอช้างชนวน หลังยันห้า หลวงพ่อรวยบอยพ่อรองได้มาองค์เดียวนะพี่ๆนี่มีกล่องด้วยเอาไปเท่ากันนะครับ130 EP นี้ให้ราคาเดียวกันเลย พี่ๆดูชอบจัดไป130นะหลวงพ่อรวย แล้วก็องค์นี้เป็นเสมา สมเด็จโตพี่ๆ สวยไหมเนื้ออัปปาก้า อย่างที่บอกแหละชอบนะอัปปาก้า นี่ จมูกสวยอยู่พี่ๆสวยอยู่นี่นะครับ จมูกสวยพี่ๆจมูกสวย โอ้โหลงยาสวยดีนะสว่างสว่างดีอ่ะ ดูองค์พระเราสว่างสว่างดีนี่ อันนี้ก็130นะพี่ๆนี่ อนุที่ระลึกอนุสรณ์151 ปี นี่วัดชัยโยนะนี่สวยๆเลยพี่ๆมีองค์เดียว130ชอบจัดไปพี่ๆ แล้วก็ชุดบนนี้จะเป็นหลวงชุดที่เหลือนี้จะเป็นหลวงปู่อิ่มเลย มี3รุ่น วันนี้สายใต้ได้แต่หลวงปู่อิ่มมานะพี่ๆพ่อท่านจุนพ่อท่านผ่องไม่ได้มาเลย มีคนถามอยู่นะพ่อท่านจุนพ่อท่านผ่องนะครับหลวงพ่อก็ พ่อท่านเกษมนะครับโอ้โหอันนี้สวยนะอัปปาก้า9รอบซาติน นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะพี่ๆเขาเรียกอะไรเนี่ยพญาครุฑโอ้โห นี่เนื้ออัปปาก้าหมายเลข18เลข2หลัก นี่ อัปปาก้า9รอบ จมูกสวยเลยพี่ๆบล็อกแกะบล็อกพิมพ์ก็สวยนะ นี่อย่างนี้เหรอ130พี่ๆนี่อย่างนี้เหรอ130ชอบจัดไป นี่ถ้าใครชอบงานเลี่ยมนะนี่ผมว่าคุ้มค่าเลย อีกองค์นะรุ่นเดียวกัน <coughs> รุ่นเดียวกันอีกองค์หนึ่ง นี่อันนี้เป็นลงยาเหลือง จีวรส้มนะครับเป็นทองแดงผิวไฟ เอาอันนี้ก็เลข18พี่ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น นี่ทองแดงนะ เลข18อ่ะใครถูกโฉลกเลขนี้จัดไปได้เลยเนี่ยได้2องค์ <laughs> อันนี้ก็130นะมีกล่องเหมือนกันพี่นี่ ข้างหลังเป็นพญาครุฑสยายปีกอย่างนี้สวยๆเลย หลวงปู่อิ่มนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นครศรีนะพี่ๆเผื่อบางท่านก็ไม่รู้จักนะครับ อยากจะเช่าเห็น ราคาเล้าใจ ถูกใจอยากจะเช่าไม่รู้จักหลวงปู่นะท่านอยู่วัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูนนะพี่ๆนี่พิปูนนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้เป็นอาวาก้าห่วงเชื่อมนี่เจออย่างนี้ไม่รอดบอยพระรองนะครับต้องเช่ามานะครับอาวาก้า นี่เป็นห่วงเชื่อมด้วยซาตินคลาสสิกเลยลงยาน้ำเงิน นี่พี่ๆชอบ <coughs> ถูกใจจัดไปได้พี่ๆสวยดีอยู่ ผมก็ว่าสวยนะที่เช่ามาก็เพราะว่าสวยนี่แหละ เอาไม่ใช่คนละกล่องเฮ้ยเป็นกล่องนี้ รวยชนะจนนะครับ606 ปี หลวงปู่อายุยืนมากโอ้องค์นี้สวยนะพี่ได้เป็นเนื้อปากก้าห่วงเชื่อมเนี่ย ที่จริงอยากได้สัก150 160แล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเอา130นั่นแหละ ทุนมาไม่ได้สูง นี่ชอบปิดได้นะพี่ๆ คุณพี่บางท่านนะครับคุณน้าบางท่านก็ที่ทักทายพูดคุยกันตลอดก็ บอกบางที่ที่เลี่ยมแถวแถว แถวบ้านอ่ะหายาก แล้วบางทีก็150 180นะพี่ๆเนี่ยเฉพาะค่าเลี่ยมนะ เนี่ยก็มันก็แล้วแต่ที่นะครับวิชา อาชีพเขาเราก็ว่ากันไม่ได้พี่ๆ แต่อย่างที่บอยพระรองบอกอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเลี่ยมมาให้แล้วแล้วก็ราคาเท่านี้ผมก็ว่ามันเช่าได้อยู่นะ อันนี้เป็นเหรียญสร้างบุญ นี่องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆของ EP นี้นะครับ สร้างบุญไม่มีอด นี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเปลือยนะครับ เหรียญครบ9รอบหลวงปู่นะพี่ๆดูหลวงปู่อายุยืนมาก9รอบนะครับ ลองไล่ดูนะครับ นี่ดู สวยมากนี่ ตอกบุญสังกติด้วยนะครับ นี่ใครชอบงานเปลือยงานเพียวนะพี่ๆอุ๊ยอันนี้หมายเลข2ตัวเดียวพี่ๆลืมดู นี่ นี่130อย่างนี้เช่าได้ไหมพี่ๆเลข2ตัวเดียว นี่หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ ไล่ครบแล้วนะพี่ๆ EP นี้นะครับไล่ครบแล้วมีทั้งพระกล่องอย่างนี้เนื้อนวะ ยอดธงหลวงปู่เฮง แล้วก็ว่าจะเป็นชุดเลี่ยมแบบนี้ พี่ๆถูกใจถูกราคานะครับก็ นี่เลย 0655864932 นะ โอเค EP ที่243 นี้บอย พระรองก็ไล่ครบแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆไว้เจอกัน EP หน้านะครับมีเข้ามาอีกอยู่ถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านก่อนได้นะพี่ๆไว้รอ EP หน้านะถูกใจค่อยเอาไปนะครับพี่ๆ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านครับสวัสดีครับ